สิ่งที่ภรรยาเลอค่าทุกคนมีค่ะ และสิ่งนี้เป็นเคล็ดลับที่ทำให้ชีวิตคู่มีความสุขสุขทั้งตัวเรา และคนที่อยู่ข้างเราก็ยิ่งมีความสุขไปด้วยค่ะ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้นะคะ แท้จริงของการแต่งงานเนี่ยยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งต้องมีความสุขกันมากขึ้นค่ะ ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งต้องรักกันและผูกพันและเห็นคุณค่าในกันและกันแต่ถ้าวันนี้ยิ่งอยู่กันยิ่งน่าเบื่อ ยิ่งอยู่กันแล้วยิ่งขาด passion นั่นแสดงว่าคุณมาผิดทางนั่นแสดงว่าคุณยังขาดจิตวิทยาค่ะ ในการที่จะสานสัมพันธ์กับชีวิตคู่ และคุณไม่ได้กระตุ้นเสน่ห์ในชีวิตคู่ของคุณค่ะ เพราะสิ่งที่จะทำให้เขารู้สึกดีแล้วก็รักเรามากขึ้น มันเกิดจากตัวเราที่ไปวางจุดยืนที่แข็งแรงที่ชัดเจน ที่ทำให้เขาอยากรักเรามากขึ้น อยากดูแลเรามากขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นฝ่ายที่อยากจะวิ่งไล่ล่าเรา แทนที่เราจะเป็นฝ่ายไปข่มหรือว่าไปตามเขา อย่างแรกนั่นก็คือการที่เราจะไม่เอาความสุขไปแขวนไว้ทั้งหมดกับชีวิตของสามีอย่างเด็ดขาดค่ะเพราะผู้หญิงที่ฉลาดนะคะรู้จักจิตวิทยาเขาจะรู้ว่าเขาสามารถที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ และสามารถที่จะสร้างความสุขให้คู่ของเราได้ด้วย เพราะสิ่งนี้จะทำให้คู่ของเราเขารู้สึกว่าชีวิตเนี้ยเขาขาดเราไม่ได้ ในทางกลับกันคนส่วนใหญ่มักจะไปเรียกร้องความสุขจากสามี หรือไปใช้คำเรียกร้องค่ะ ให้เขาเนี่ยเป็นฝ่ายอยากทำให้เรา หรือบางทีก็บานไปจนถึงการไปเปรียบเทียบอะค่ะเขากับผู้ชายอื่นๆ ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้เขารู้สึกด้อยค่า แล้วก็รู้สึกน้อยใจ รู้สึกแย่ และเป็นการไปกระตุ้นให้เขาเนี่ยขาด passion ที่จะมีชีวิตคู่อยู่กับคุณ อย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือการที่เขาเนี่ยจะไม่รอคำชมจากใครเลยค่ะ เขาจะให้คำชมกับตัวเขาเอง และเขาก็จะแบ่งปันคำชมดีๆ เพื่อไปกระตุ้นสามีเพราะสิ่งนี้ค่ะมันจะทำให้ทั้งตัวเขาเองก็เป็นคนที่ไปโฟกัสพลังงานด้านดีของสามีค่ะ และเป็นการไป train สมองของเราเนี่ยให้รู้สึกเป็นคนที่เป็นพลังบวก แล้วก็ทำให้สามีเนี่ยรักเขามากขึ้นในทางกลับกันเหมือนกันค่ะ คนส่วนใหญ่ก็มักจะไปโฟกัสเฉพาะข้อเสียแล้วก็เอามาขยายเป็นคำบ่นหรือบางทีก็ไปขุดเอามาพูดซ้ำๆซึ่งสิ่งนี้แหละค่ะที่จะทำให้เขาเบื่อเราแบบง่ายๆ นั่นเท่ากับว่ายิ่งอยู่กันนานไม่ได้ยิ่งเบื่อกันแต่การที่เราปฏิบัติกับคู่เนี่ยแหละค่ะจะเป็นสิ่งกระตุ้นทำให้เกิดความเบื่อหน่ายต่อกัน เพราะสิ่งเหล่านี้ค่ะจะเป็นการสร้างรากฐานครอบครัวให้เกิดความแข็งแรง ให้ผู้ชายของเราเนี่ยเขารู้สึกมีพลัง มีกำลังใจ มีความสุขทุกครั้งที่เห็นใบหน้าของเราค่ะ อย่างที่3นะคะ นั่นก็คือการที่เขาเนี่ยจะไม่มีทางไปวิ่งไล่ล่า คอยโทรตาม คอยตามสืบอย่างเด็ดขาดค่ะ แต่เขาจะเอาเวลาตรงนั้นมาโฟกัสที่ตัวเขาเองค่ะ ต่อให้แต่งงานแล้วเขาก็ยังที่จะโฟกัสเฉพาะตัวเขาเองค่ะ แล้วก็ทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยก้าวหน้าไปพร้อมๆกับตัวเขา ผู้หญิงเลอค่าที่แต่งงานแล้วจะไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังค่ะ แต่จะเติบโตพัฒนาตัวเองเพื่อดึงคนในครอบครัว และสนับสนุนผลักดันสามีให้ก้าวหน้าไปพร้อมๆกัน เพราะสิ่งนี้แหละค่ะมันจะเป็นสิ่งมัดใจในตัวเขาให้เขาเนี่ยรู้สึกดีกับเรา แล้วก็รักเรามากยิ่งขึ้นหมดยุคแล้วค่ะ กับการที่เราจะเป็นฝ่ายไปวิ่งไล่ล่าเขาคอยโทรตามนะคะ หรือคอยตามสืบคอยตามเช็คหรือแอปปิด GPS อะไรต่างๆ แบบนี้ก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเบื่อหน่ายในตัวเราได้ค่ะ และตรงนี้นะคะเป็น 3 สิ่งเคล็ดลับที่วันนี้หากยังไม่มีการนอกใจเกิดขึ้นนะสิ่งนี้คุณสามารถสร้างได้เพื่อเป็นการป้องกันนะคะแล้วก็เป็นการเสริมฐานภายในบ้านเนี่ยให้เกิดความแข็งแรง แล้วก็ทำให้ผู้ชายเนี่ยเขารู้สึกว่า fulfill ค่ะ เติมเต็มกับครอบครัวกับภรรยาที่เขาเลือกที่จะมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน และถ้าวันนี้นะคะ ปัญหาคุณบานปลาย หรือคุณอยากที่จะเสริมเกราะป้องกันในครอบครัวให้คุณเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะคะครูอ้อขอแนะนำให้คุณมาเรียนในคลาสปั้นตัวเองเป็นผู้หญิงเลอค่าเพราะถ้าคุณเลอค่ามากพอค่ะ คุณจะไม่ใช้อารมณ์ในการใช้ชีวิต แต่คุณจะมีกลยุทธ์ แล้วก็มีพลังบวกค่ะ ที่ใครๆเวลาอยู่ใกล้คุณไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวลูกหรือสามีคุณ เขาจะรู้สึกว่ารักคุณมากยิ่ง